เอากลับไปแบ่งด้วยนะ
ค่าอาหารทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
นี่เราสั่งกับข้าวแค่ไม่กี่อย่างเองอะทำไมแพงจังเลยเนี่ย ลินเงินเดือนฉันยังไม่ออกเลยอะฉันไม่มีเงินมาช่วยจ่าย
อย่ากังวลไปเลย เดี๋ยวมีคนมาจ่ายให้
ขอโทษนะครับที่ผมมาสาย
พูดถึงก็มาเลย
เอ่อพอดีรถติดมากเลยอะ
ส่งทำไมมาช้าจัง ฉันกับเพื่อนกินเสร็จตั้งนานแล้วนะ ว่าแต่ ค่าข้าว
อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมจ่ายเอง <laughs> ผมจ่ายเองนะครับ
ส่ง เดี๋ยวฉันจะออกไปเดินเล่นกับเพื่อนนะ ถ้าคุณจ่ายเงินเสร็จแล้วก็รีบตามมาล่ะ
ครับ
ฉันรู้ว่าส้มเขาชอบฉันมานานแล้ว เขาตามจีบฉัน แต่ฉันก็ไม่อยากตอบตกลงที่จะเป็นแฟนของเขา โบ แกว่าเสื้อตัวเนี้ยสวยไหม
สวยมากเลยอะแต่ว่า ต้องแพงแน่ๆเลย
เดี๋ยวฉันจะให้ส่งซื้อให้ฉัน
เขาจะซื้อให้แกเหรอ ดูไม่น่าจะมีตังค์เลยอะ เสื้อไม่ใช่ถูกๆนะ
แกไม่รู้อะไรซะแล้ว ผู้ชายอะนะ ตอนที่เขายังไม่ได้เรา พอเราอยากได้อะไรอะเขาจะซื้อให้หมดเลย ไม่เชื่อ แกคอยดู โบ เสื้อตัวนี้สวยสวย ฉันอยากได้มากเลยอะ แต่เงินฉันไม่พออะ แกช่วยยืมเงินให้ฉันหน่อยสิ
เอ้ยลินเสื้อตัวเนี้ยแกใส่ต้องสวยมากแน่เลยอะเหมาะเหมาะกับแก ราคาแค่หกพันบาทเอง แต่ว่าแกมายืมตังค์ฉันอะ ฉันไม่มีตังค์ให้แกยืมหรอกนะ เออฉันไม่มีเงินจริงๆนะ งั้น เอาไว้เงินเดือนออกเราเข้ามาดูดีกว่านะ นะ
งั้นก็ได้ ว่าแย่จัง
เอ่อ ลิ้น ถ้าชอบก็ซื้อสิครับ
แต่ว่าถ้าฉันซื้อตอนเนี้ย ฉันต้องไม่มีเงินกินข้าวแน่ๆเลย ไม่เหมือนกับแกเนาะ แฟนแกอะดีดี แกอยากได้อะไรก็ซื้อให้หมดเลย
เอองั้นเอางี้นะครับ ผมซื้อให้คุณ
จริงเหรอคะ
ครับ
แต่ว่า เสื้อตัวเนี้ยมันแพงมากเลยนะ ฉันคงไม่มีเงินคืนให้คุณหรอก
<laughs> คุณไม่ต้องคืนให้ผมหรอก ขอให้ผมได้สร้างความสุขให้คุณ แค่เนี้ยผมก็เต็มใจทำแล้วครับ งั้นผมไปจ่ายเงินก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหม เลิศ ฉันรู้สึกว่าตราบใดที่ฉันยังไม่เป็นของเขา เขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อฉัน โดยไม่มีข้อแม้
ทำงานเหนื่อยไหมครับ คืนนี้กินข้าวด้วยกันไหมครับ
จะอะไรนักหนาวะ รำคาญอะ
ทุกครั้งที่เขาส่งข้อความหาฉัน แทนที่ฉันจะดีใจ แต่ฉันกลับหงุดหงิด รำคาญเขาอย่างบอกไม่ถูก
ลิ้น ทำไมหลังๆนี้คุณเริ่มเย็นชากับผมอ่ะ ผมไลน์ไปหาคุณคุณก็ไม่ตอบ ผมทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่า
เปล่านี่ คือว่าช่วงนี้ฉันเหนื่อยๆอ่ะ ฉันมัวยุ่งกับงานด้วยแหละ
อ๋อครับ เออแล้วเรื่องของเราล่ะ คุณตัดสินใจได้หรือยัง นี่ก็เกือบปีแล้วนะ คุณให้คำตอบผมได้หรือยัง
ฉันก็บอกกับคุณไปแล้วไง ว่าฉันขอเวลาหน่อย ตอนนั้นน่ะฉันตอบตกลงคบกับแฟนเก่าเร็วเกินไป สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ เขาทำให้ฉันเสียใจจนฉันไม่กล้าเปิดใจให้กับใครเลย เอ่อฉันไม่ได้เอาเรื่องแฟนเก่ามาเป็นข้ออ้างนะ แล้วฉันก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะเหมือนกับเขาหรอก คุณคงไม่ได้มากดดันฉันมากเกินไปนะ
อ๋อครับ ผมเข้าใจ ผมรอได้ นานเท่าไหร่ผมก็จะรอครับลิน
ค่ะ งั้น คุณกลับไปก่อนนะ พอดีฉันมีนัดกับเพื่อนอะ
ครับ
ยิ่งนานวันฉันยิ่งสนุกกับความสัมพันธ์แบบนี้ ฉันรู้สึกดีที่มีคนให้ความสำคัญกับฉันแบบนี้
เป็นไงบ้างพี่ พี่หลินเขายอมตกลงที่จะเป็นแฟนกับพี่หรือยัง
ไม่นานแล้วเว้ย <laughs> นัดรู้ไหมเมื่อวานเขาสั่งกาแฟแค่พี่ด้วยนะ
จริงเหรอครับพี่ ดีเลย พี่หลินเขาทั้งสวยทั้งเก่ง เหมาะสมกับพี่ที่สุดเลย
แน่นอน
พี่ส่งครับพี่ส่ง น้ำมันพี่หลินนี่ ทำไมพี่หลินถึงอยู่กับผู้ชายคนอื่นได้ล่ะ
ปล่อยฉันนะฉันเจ็บ
ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
เพื่อน
คุณมองว่าผมเป็นคนโง่เหรอเพื่อนอะไรกันทำไมต้องสนิทสนมกันขนาดนั้นด้วย
มีส่งคุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับฉันนะ คุณเป็นใคร ไม่ได้เป็นอะไรกับฉันสักหน่อย อย่ามายุ่งเรื่องของฉันแบบนี้ฉันไม่ชอบ
อะไรกันหลิน แล้วที่ผ่านมามันหมายความว่าไง งั้น ผมขอถามคุณตรงๆนะ คุณคิดยังไงกับผมกันแน่
ฉันเคยบอกคุณไปกี่ครั้งแล้วว่าฉันขอเวลาตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้ ฉันก็ยังตัดสินใจไม่ได้
ตัดสินใจไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณไม่คิดที่จะคบกับผมทำไมคุณไม่บอกกับผมตรงๆ ทำไมคุณต้องหลอกผม ทำไมคุณต้องให้ความหวังผม คุณให้ผมรอผมก็รอ แล้วที่ผ่านมา ผมทุ่มเทเพื่อคุณให้เกียรติคุณ แต่คุณกลับมองผมเป็นเพียงแค่คนโง่คนหนึ่ง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะซ่อง ฉันแค่กลัวว่าถ้าฉันคบกับคุณแล้วคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะไม่ดีกับฉันเหมือนตอนแรกๆฉันกลัวว่า
คุณกลัวนู่นกลัวนี่แต่คุณไม่เคยกลัว ว่าหันหลังกลับมาแล้วจะไม่เห็นผมอีกงั้นเหรอ ใช่ผมรักคุณ และรักมากด้วย แค่สติกเกอร์ตัวหนึ่งที่คุณส่งให้ผมคุณรู้ไหมว่าผมมีความสุขทั้งวัน คุณสั่งกาแฟให้ผมผมก็คิดว่าคุณชอบผม ผมคิดไปทุกวันหากเราได้อยู่ด้วยกันผมจะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดแต่ตอนนี้ ผมเข้าใจแล้ว คุณไม่เคยคิดที่จะรักผมเลย ต่อให้ผมทำดีกับคุณมากแค่ไหนคุณก็ไม่เห็นค่า ลาก่อนนะลิน
เออเดี๋ยวก่อนสิซอง
อีป้า มีแฟนแล้วยังจะยังจะมาหลอกผมอีก
ถ้าไม่รัก ก็อย่าให้ความหวัง เพราะคนที่รักจริง แกล้งเจ็บไม่เป็น